โอเคครับ สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบเล่นแล็กทุกท่าน <laughs> ผิดรายการหรือเปล่า โอเคครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับว่า ตอนนี้ IRO มีกิจกรรม Booster จากปีที่แล้วยังคงอยู่ สำหรับคนที่มาเล่นใหม่ ควร จะเริ่มจากตัว Booster ก่อน เพราะว่ามันจะแจกของ ถ้ามาจากเซิร์ฟไทยคงจะเห็น พวก booster ที่เป็น booster อาชีพ พวกเซต เล้ง ATK อะไรพวกนั้นนะครับ ที่มัน boost สายเฉพาะ แล้วก็จะแจกอาวุธประจำอาชีพแต่ละอาชีพมาด้วย <coughs> อันดับแรก booster มันแจกของค่อนข้างดี อันดับที่ 1 คือ Steam Ring Steam Ring เมื่อกดใช้จะอยู่ได้ประมาณ 30 วัน เมื่อ สวมใส่นะครับ มันจะ boost EXP ให้ 101%และจะลดลง 1 ทุกๆเลเวล 1 ที่เพิ่มขึ้น เช่น คุณเลเวล 1 เวลากดใช้ปุ๊บ EXP ที่ได้ต่อมอน 1 ตัวจะคือเพิ่มมา 100%ถ้าเลเวลเพิ่มมา 10 EXP ก็จะลดลงเหลือ 90%จะลดลงเรื่อยๆครับตาม เลเวลที่คุณเพิ่มขึ้น แต่ถามว่าช่วงต้นดีไหม ควรใส่เป็นอย่างยิ่ง จะได้เมื่อเปิดกล่อง booster เปิดมาปุ๊บ สำหรับตัว booster ครับ ถ้าสมมติว่าสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรา login เข้าไปปุ๊บ มันจะมีกล่อง booster ขึ้น เราก็เปิดกดเปิดปุ๊บ มันจะได้เป็นตัว booster ขึ้นมา เป็นกล่องเหมือนกล่องแหวน จะอยู่ในช่อง item กดใช้ กดเปิดมันจะเป็นกล่องคล้ายๆ กล่อง O Purple Box เวลากดเปิดปุ๊บ มันจะได้แหวนตัว Steam Ring Steam Starter Ring มา ค่อนข้างดี ดีมากๆสำหรับช่วงต้นนะครับ และ อันต่อมา เรามาดูในส่วนของ ทำยังไงให้ได้ ตัว booster นะครับ ก็คือ เวลาจะได้ตัว booster หลังจากเราสมัคร Warp Portal ID แล้วเราสามารถ รับได้ 1 ID ต่อ 1 ตัวละคร พูดง่ายๆว่า Warp Portal ID 1 ID สามารถสร้างได้ 3 ID ย่อย ซึ่งหมายความว่า 3 ID ย่อยนั้นน่ะ จะได้ 1 ตัว 1 ตัว 1 ตัว รวมเป็น 3 ตัวต่อ Warp Portal ID 1 ID เอาไปเสพครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาพูดวิธีรับต่อไปอีกทีหนึ่ง อ่ะ อันถัดไป สำหรับของที่จะได้ในกล่อง booster ครับ ช่วงต้นก็จะเป็น High Adventure Suit Set High ครับ Set High ถามว่าได้อะไรบ้าง ได้ ATK ได้เลือดสำหรับเริ่มต้นครับ แล้วก็จะได้ Metal เป็น Metal Weapon ไอตัวนี้ ถามว่าดีไหม พอใช้ครับ มันจะได้ตั๋วบวก 7 มาพร้อมกันเลย ก็คือกดใช้ปุ๊บขึ้นบวก 7 ปั๊บ เวลาใส่ครบจะได้เลือดได้ ATK แล้วก็ใส่แหวน Steam Ring เข้าไปด้วย ตีเพลิน EXP 100% นอกจากนี้ก็ยังจะมีพวกยา พวก booster พวก wing พวกใบเปลี่ยนคลาส รู้สึกเวลแรกปุ๊บ เวลาเรากดใช้ปุ๊บ มันจะได้ตั๋ว boost ตั๋ว ticket สำหรับเปลี่ยนอาชีพคลาสหนึ่งในทันทีเลย เมื่อเราเก็บ job ครบ เลเวล10ไปสามารถกดใช้ที่กลาง pond ครับ มันจะมี NPC 1 ตัวที่สามารถ เปลี่ยน เป็นอาชีพถัดไปได้เลย อ่ะ มาดูอันต่อไป แล้วนอกจากนี้ยังได้อะไรบ้าง นอกจากยาได้ สลับเซต High Adventure Suit แล้ว ยังจะได้พวกเซต booster ต่างๆ เช่น เราอยากเล่น Bishop เราก็จะได้เป็นไอตัวค้อนคล้ายๆ Toy Hammer Toy Hammer ตัวนี้ใช่ไหมครับ เวลา มันจะมี combo บางทีก็ถ้าไปใส่กับพวกเซต ผมจำไม่ได้ว่าเป็น ATK หรือเปล่า ที่มันจะบวก พวก skill Double Light แล้วก็อีกชุดหนึ่งถ้าเอาไปใส่กับพวก ชุดที่บวก พวก MATK หรืออะไรพวกนี้ครับ ก็จะเป็นสายอโดรามัส ไปอีกสายหนึ่ง ซึ่งถามว่าใช้ดีไหม ผมยังไม่ลอง <laughs> แนะนำให้ไปหารีวิวใน YouTube ครับ น่าจะมีของเซิร์ฟไทยน่าจะมี แล้วก็นอกจากนี้เวลาเลเวลครบ 100 เลือกชุด เลือกอาวุธ เลเวล 115กล่องเปิดมาจะได้เป็นตั๋วบวกชุดบวกอาวุธ ตั๋วบวกชุด จะมาทั้งหมด 3 ชิ้นคือรองเท้าเสื้อมัฟ ให้บวก 9 มาทั้งหมดเลย แล้วก็ตั๋วบวกอาวุธจะเป็นบวก 10 ให้ตั๋วบวก 10 อาวุธ booster โอเคสำหรับสิทธิพิเศษของ ตัวละคร booster ครับ booster ตัว booster เนี่ยสามารถ reset stat และ skill ได้ฟรีที่ NPC Mesh Merit ใน Eden ถ้าคนเคยดูNewcomer EP แรก ผมจะมีพูดถึง NPC พิเศษตัวนี้เหมือนกันครับ แต่ Booster สามารถรีได้ไม่จำกัด แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาสามารถรีได้หนึ่งครั้งครับยกหรือจะรีได้เพิ่มอีกก็ต่อเมื่อ รออีเวนต์จาก GM อ่ะ ต่อมา สำหรับการเปลี่ยนอาชีพครับสิทธิพิเศษสำหรับตัวละครตัว booster อย่างที่ 2 ก็คือเปลี่ยนอาชีพแบบไม่ต้องทำ quest ไอตัวนี้จะเป็นตั๋วแจกมาตอน อยู่ในกล่องครับ เช่น ถ้ากล่องเลเวล1มันจะได้ตั๋ว job 1พวกเปลี่ยนเป็นคลาสสัตว์ภัยครับเป็น job 1หลังจากเราเก็บ job ครบ 10 job ปุ๊บ เรามาที่กลาง pond คุยกับ NPC ลักษณะคล้ายในรูปเดี๋ยวผมพาไปดู คุยปุ๊บ เราจะเปลี่ยนคลาสเป็นคลาสที่เราต้องการ เช่น ถ้าเราอยากเป็นนินจา เราคุยตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็นนินจาได้ ถ้าเราอยากเป็น Acolyte เราก็มาคุยกับตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็น Acolyte ได้ หลังจากเก็บเลเวลไปถึง 99 ปุ๊บ รู้สึกจะเป็นกล่องเลเวล 90 ครับ กล่อง booster เลเวล 90 จะแจกตั๋วเป็น Third Class ของแต่ละอาชีพ เช่น ถ้าสมมติว่าเราเป็นAcolyte เป็น Priest แล้ว มันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเป็น Transcendent ก่อน แล้วก็วนเวล 99 จนถึงเป็น Transcendent เป็น High Priest แล้วไปคุยกับ NPC ตัวนี้ มันก็จะเปลี่ยนเป็นArchbishop ทันที ไม่จำเป็นต้องไปวน quest ในดันOdin Temple ง่ายๆ โอเค เราไปดู ในส่วนของ ที่ผมจะพูดถัดไปก็คือ อ่ะ อันนี้ไม่ได้โฆษณาเพจนะครับ เพจผมชื่อ Mr. Cap นะครับ โอเค สำหรับการรับ booster ตัวละคร booster เราสามารถ ไปที่ website Warp Portal นะครับ Warp Portal หรือเราจะ search คำว่า Booster Event IRO ก็ได้ ปุ๊บ เราก็มาอันเดียวกันเลือกเป็น Ragnarok Booster Event เป็นของเว็บ Warp Portal นะครับ ไอตัวเนี้ยจะพาเราไปที่ลิงก์ เมื่อเข้ามาแล้วหลังจากเรา สมัคร ID ปุ๊บ เราก็ มาเลือกเลยครับ Create Character เราถ้าสมมติว่าเรา ล็อกอินเข้าไปเรียบร้อยแล้วปุ๊บ มันจะให้เลือกว่าเราจะเลือกเซิร์ฟไหน ถ้าเป็นผมผมเลือก อันนี้คือผมเลือกไปแล้วเนาะ ผมจะเลือกID อะไร เซิร์ฟอะไร แล้วตัวอะไรปุ๊บ แต่ให้จำไว้ว่า ใน ID นั้นเราต้องเข้าไปสร้างตัวละคร อย่างน้อยเป็นอาชีพโนวิดหนึ่งตัวอยู่ใน ID แล้ว ถึงจะสามารถรับ ตัวละคร booster ได้ พอกดปุ๊บ มันจะขึ้น run ว่า เออ คุณได้รับแล้วนะ คุณก็แล้วเราก็เข้าไปที่ล็อกอินเป็นตัวละคร booster โอเค ต่อมาจะเป็นข้อมูลที่ ของแจกในกล่อง ถ้ามาดูในโพสต์ผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของเพจไว้นะครับ ถ้าดูในโพสต์ผมมันจะ ไล่รายละเอียดว่าในกล่องมีอะไรบ้าง potion แต่หลักๆสลักสำคัญจะอยู่ที่กล่อง 90 เป็นต้นไปครับ กล่อง 90 จนถึงกล่อง 130 กล่อง 90 ได้ตั๋วเปลี่ยนอาชีพ Third Job Change Ticket พอได้ถึงเลเวล 100 แล้ว เราจะได้ตั๋วมาแลกตั๋วอาวุธ ตั๋วชุด armor พอเลเวล 115 จะได้เป็นตั๋วสำหรับตีบวกชุดกับ อาวุธ พอ 130 จะได้เป็นShadow Set เจาะเกราะ 70% ASPD 3 ลดไล่ 30 เปอร์ ถือว่าดีมาก ผมบอกเลยว่าเจาะเกราะ 70%ถือว่าดีมากสำหรับคนที่ไม่มีของ โอเค มาดูต่อ สำหรับเซตต่างๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้ดูก่อนให้ศึกษาก่อนว่าเราอยากเล่นอาชีพอะไร เราอยากลงอาชีพอะไร ถ้าสมมติว่าผมเห็นที่เขาฮิตกันจะเป็นShadow Chaser Fatal Menace โอเค ผมไปที่ ผมอยากรู้ว่า Fatal Menace มันเล่นยังไง ผมต้องไปหาก่อน ไหนวะ ที่เป็นนิป Dagger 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 Booster Knuckle Bow Boosting Window เฮ้ย ไม่มีป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็น Attack Booster สิ เออ มันต้องเป็นตัวนี้ นี่ ผมเจอละ Boosting Dagger ตัวนี้ จะได้เมื่อเราเล่นเป็นอาชีพ เป็น Shadow Chaser นะครับ เป็นกล่องเลเวล100แล้วกดปุ๊บ เราจะได้มีดตัวนี้มา พอได้ตัวนี้ปุ๊บ เราจะสามารถเลือกได้ 2 สายว่าเราจะเลือกเป็นอะไร อย่างกรณีของ ถ้าเลือกเป็นสาย Auto Spell เราก็จะใช้ มีดเนี้ยคู่กับ Elemental Booster ชุดเนี้ยเวลาใช้มันจะได้ MATK พวก MATK เปอร์เซ็นต์ Variable Cast Time นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป โอ้บวก MATK เยอะเหมือนกันนะเนี่ย Global Cooldown 10% ถ้าใส่ครบสูตร ครบเซตปุ๊บ มันจะได้ จากกรณีของถ้าสมมติว่าผมใส่กับ Elemental Suit MATK บวก 20% บวก 20 Increase Magic Damage All Size Monster 10% Increase Meteor Storm by 2% per 15 level ตัวนี้น่าจะเป็นบวกMeteor Storm ตัวนี้บวก Meteor Storm โอเค ถ้าเป็น Booster Attacker Booster Plate ตัวเนี้ย จะบวก Damage ให้แก่ Fatal Menace แล้วก็ Reduce Global Cooldown 15%ถือว่าดี ถือว่าดี เห็นคนรีวิวบอกว่าแรงมากเซตนี้ แรงที่สุดในเซต booster ละ อันนี้ผมไม่ได้อวยนะ โอเค แล้วทีนี้เราจะมาดูในส่วนของ ตัว booster เนาะ หลังจากเราสร้างหนึ่งตัวอ่ะผมทีแรกผมเข้ามาผมสร้างตัว booster ชื่อว่า Boy Boy แต่เป็นตัวผู้หญิงอ่ะ สร้างตัว booster มาปุ๊บ ผมก็ไปเข้าไปรับในเว็บ รับในเว็บปุ๊บ มันจะ random ชื่อมาให้ แต่เป็นตัวละครที่Random แจกมาให้แล้ว แต่เราจะต้องมาทำการเปลี่ยนชื่อ หรือไม่เปลี่ยนก็ได้ ถ้าพอใจชื่อที่มันให้ random จะจัดนะ ก็คือ ให้มาทำการคลิกขวาที่ชื่อ แล้วมันบอกมันจะมีคำว่า change name แล้วก็เราก็เลือกชื่อที่เราต้องการ แล้วเวลาเรากดตกลงปุ๊บ มันจะถามไปเราว่าเรามั่นใจนะจะใช้ชื่อนี้ เราค่อยมั่นใจแล้วก็ กดเข้าไป เราไปดูในส่วนของการ ตีบวกอาวุธกับการรับของ อันนี้ พอดีว่าผมลงทุนเป็น VIP เนาะผมก็สามารถ warp จากจูโน่ไปพอนดาร่าได้ ที่จริงมันก็ warp ได้แบบไม่จำเป็นต้อง มี VIP หรอก โอเค ตอนนี้เวลผมเวล 86 ไปดูในส่วนของ เนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่กลางเมืองพอนทาร่าเลย NPC ตัวนี้ Manager ช่วยเปลี่ยนอาชีพ NPC Smith ตัวนี้ ได้ตั๋ว เวลาเราได้ตั๋วเราจะสามารถมาแลกของได้ อยู่ที่นี่นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ความพิเศษของ ตัวละคร booster ก็คือ re status ฟรี แบบ Unlimited ใช่ไหมที่ผมพูดไปเมื่อต้นเมื่อกลางๆคลิปมันมาดูกันว่า re status ฟรีแบบฟินๆมันยังไง <laughs> ถ้าสมมติว่าผมอยากเล่นเป็นตอนนี้ผมเล่นเป็นสาย cast แม็กนัทใช่ไหม สายไล่แม็กนัท stat เน้นไปที่ INT กับ DEX ผมอยากเล่นไป auto spell ผมก็แค่ไปคุยกับ NPC ใน Eden ผมมาคุยกับ NPC Eden ชื่อ Mesh Merit คุยปุ๊บ reset มัน reset ให้ผมเลย stat เนิ่นนี่นั่นครบหมดเลย ถ้าสมมติว่าผมทดสอบนะ ผมทดสอบอัพอันนี้ไป ผมทดสอบอัพนิวมาไป apply yes อัพซิกนัมไปโอเค yes โอเค นี่ผมอยาก reset ใหม่ ผมก็แค่มาคุยกับมันอีก โดยแค่ทำน้ำหนักให้ต่ำกว่า 2,000 ผมก็จะได้ stat skill แบบ reset 100% แบบฟรีๆ โอเคสำหรับคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมไปเล่นเวล ประมาณเยอะๆกว่านี้ก่อน เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวอีกทีนึงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ